กัดแล้วครับกัดแล้วมากัดฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผม กระสงนะครับ โอ้โหตลอดเลยครับหันกล้องหนีโดนตลอด เป็นกระสงนะครับ กบตัวเดียวนะครับสามแต้มนะครับ กระสง ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่า นี่ครับ ไซส์ โดนตั้งตบนะครับ เข้าเต็มเกือบสองคอนะครับ สองคอครับเข้าสองตะคอ กบยางพ่อลูกอ่อนครับ เครื่องหลอกปลาครับ ไว้ใจข้านะครับคาเซียน สุดๆครับไซส์นี้